ก็สวัสดีครับพบกับช่องของ Re-Fav นะฮะสำหรับ วันนี้ก็มาเล่น Boss GX-100 กันอีกนะฮะก็ เช่นเคยครับมีน้องๆในกลุ่มนะอันนี้ผมก็เป็นตั้งกลุ่ม Boss GX-100 ปรับเล่นนะ ก็มีเข้ามาสอบถามนะฮะ ในกลุ่มว่าเราสามารถตั้ง C1 Control 1 เนี่ย ให้เป็นความดัง delay ได้ไหมนะฮะก่อนกด ก็ดัง 20 หลังกดดัง 80 อะไรเงี้ยจริงๆก็สามารถทำได้นะฮะแล้วหรือว่าเราจะทำปุ่มอื่นๆเอาไว้เปิดปิดมันด้วยก็ได้นะในกรณีที่เราจะใช้งานมันค่อนข้างที่จะอิสระมากๆเลยสำหรับตัว Boss GX-100 นะสามารถทำได้หลายอย่างนะฮะก็เดี๋ยวเรามาลอง test กันดูเลยนะฮะจากปกติถ้าบอกว่า ต้องดูเอฟเฟกก่อนนะฮะเอฟเฟกต้องมีข้างในมีต้องมี delay อยู่แล้วนะเปิดเข้าไปในเอฟเฟกก็ต้องมี delay อยู่นะแบบนี้มันต้องมี delay มีตัวของมันเดี๋ยวถ้าไม่มี delay มันก็เปิดไม่ได้จริงไหมอ่ะโอเคอันนี้ เดี๋ยวลองเลือกเป็นเสียง clean ดีกว่าเนาะมันจะได้ยินเสียงชัดเอางั้นดีกว่า หา clean ดีกว่า อ่ะ J clean เป็นไง อ๋ออันนี้ เสียงเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมไป อ๋อนี่มันเป็น control ของตัวนี้นะถ้าเรากดค้างไว้ ตัว C2 มันก็จะมีเอฟเฟกอยู่ข้างในนะฮะแบบนี้เราก็จะ control ได้อีกชั้นหนึ่งเช่นเราใช้ชุดเนี้ยชุดเดียวในการทำเอฟเฟกที่เล่นได้ทุกอย่างเลยประมาณนั้นในนี้มันมีทั้ง boost ใช่ไหม boost แล้วก็มี delay อยู่ในนี้แล้วก็ตัวนี้ C1 มันเป็นคอรัสอยู่นะฮะเป็น CHO chorus ไม่มีปัญหาถ้าเราบอกว่าเราไม่อยากใช้คอรัสหรือก็ย้ายไปที่อื่นก็ได้อันนี้มี delay reverb และมีอยากใช้คอรัสก็ แล้วแต่อย่าย้ายกันเอาเองแล้วกันนี้ผมไม่ย้ายเอฟเฟกให้ดูแล้วกันนะ อ่ะ เอาเป็นว่าอันนี้มองเห็นแล้วว่ามี delay อยู่ช่อง3ที่สามารถเปิดปิดได้ด้วยอย่างนี้นะฮะผมเปิด อันนี้ เปิด ไม่มีนะเปิด มันเบาพอสมควรเลยอ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเพิ่ม delay กันอีกนิดนึงแล้วกัน delay เอาเลเวลมันแค่10เองตอนนี้เพิ่มเลเวลไปให้ตามความต้องการเราก่อนนะได้ยิน ผมจะไว้สัก40อันนี้รายละเอียดไปปรับกันเอาเองแล้วกันนะผมจะปรับเลเวลให้มันเห็นได้ชัดว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงอ่ะผมปรับเลเวลไว้ที่40แล้วนะไปที่CTL/EXP นะฮะไป Control แล้วก็ Assign มันเลย Assign เสร็จปั๊บช่องหนึ่งมันมีอยู่คำว่า CTL ก็คือ Control 1 ใช่ไหมตอนนี้มันเป็น Toggle ก็คือสำหรับเปิดปิด Chorus อยู่ แล้วก็ตัวที่เปิดปิด Analog Delay ตอนนี้มันคือManual 3 ก็คือตัวนี้นะ Manual 3 ตอนที่เราจะเปิดหน้าที่กด Memory Tuner ตรงเนี้ย พอเรากดเหยียบไว้มันก็จะสามารถ Control เปิดปิดได้เช่นกันอ่ะอย่างนี้เราไม่ต้องมายุ่งกับมันดีกว่า Manual 3 ให้เอาไว้เปิดปิดด้วยนะเผื่อเราไม่อยากใช้ delay อ่ะประมาณนั้นเราก็ใช้ Control 1 นี่แหละ นำหนึ่งมันจะมีคำว่า Toggle อยู่ใช่ไหม ก็เอาตามความต้องการจริงๆผมว่าใช้แบบเราเหยียบชั่วครั้งชั่วคราวดีกว่านะมันจะได้ไม่เผลอกดค้างไว้เราอยากจะเพิ่มให้มันดังตอนไหนก็ เหยียบเอานะเหยียบกดค้างไว้ประมาณนั้นผมก็เลยว่าเอาโหมดเนี่ยจริงๆทำเป็น toggle ก็ได้เปิดปิดอย่างเดียวแต่ว่า ผมว่าผมชอบแบบนี้กว่าเปิดเป็น moment นะฮะ moment ก็คือการเหยียบถูกไหมพอเราเหยียบค้างมันจะมีเสียงเพิ่มขึ้นมาของ delay ที่เราต้องการนั่นแหละอ่ะจากนั้นแคตตาล็อกตอนนี้มันเป็นคอรัสอยู่เราก็จะเปลี่ยนจากคอรัสให้เป็น Analog Delay นั่นเองนะฮะ ส่วนพารามิเตอร์ตอนนี้มันคือการเปิดปิดเหมือนกับตัวเดียวกับ Manual 3 ถูกไหมเราก็ต้องเปลี่ยนมันให้มันเป็น Effect Level นะก็คือความดังของเอฟเฟกนั่นเองนะเราเปลี่ยนพารามิเตอร์นะให้เป็น Effect Level จากนั้นเลื่อนไปหน้านิดนึงเราจะเห็นได้ว่าตัวซอสหลักก็คือตัวที่เราตั้งเอาไว้ใน หน้าเอฟเฟกอะว่าเราตั้งไว้เท่าไหร่แล้วนะเราอยากให้มันดังขึ้นมากกว่าเดิมอีกไหมเราก็เพิ่มไปที่ min ตรง target นะฮะตัวซอสเราก็ดังชอบพอแล้วก็เอาประมาณนั้น min ก็เอาเพิ่มไปอีกสัก 20% ก็ได้หรือ 25 ก็ได้อะลองดูนะโอเคเดี๋ยวผมจะลอง อันนี้คือตั้งแล้ว target ที่ 25 นะฮะแต่ว่าสูงสุดเขาได้ที่ 120นะผมวางไมค์แป๊บหนึ่ง อ่ะตอนนี้ ยังไม่ได้เหยียบนะพอเหยียบเข้าไป โอ้ค่อนข้างพีคเลยอ่ะปล่อยกัน เหยียบ ถ้ามันดังเกินไปเราก็ ลดลงไปอีกลดแม็กลงไปก็ได้นะฮะสัก100แล้วก็ แล้วแต่ความต้องการเลยอันนี้30เหยียบ ถ้าไม่เหยียบนะ มันจะบังอยู่ปลายๆนะ ถ้าเหยียบ เห็นไหมตามความต้องการเราเอาเพิ่มอีกก็ได้60ไปเลย ได้ยินเสียงผมป่ะพูดอยู่ไกลไมค์พอสมควรอ่ะ นี่ยังไม่เหยียบเอาเหยียบ ไม่เหยียบ ปรับความต้องการตามความต้องการเอาแล้วกันนะฮะความดังความเบาก็อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ หรือจะ max ให้มันมากกว่านี้แต่จริงๆผมว่ามันจะ peak แล้ว พอสมควรก็ลองตั้งตัวอื่นๆดูแล้วกันนะฮะตามความเหมาะสมที่เราจะใช้งานหรือไปตั้งตั้งแต่หน้าเอฟเฟกต์อันแรกก็ได้นะเช่นกันอันนี้เราก็สามารถที่จะ control ได้ผม save ไว้ก่อนนะ right จะได้เห็นจะได้เก็บไว้ไม่งั้นเดี๋ยวพอมันเด้งออกมันหายไป อ่ะเรียบร้อยจากนั้นเห็นไหมฮะพอเราอยู่หน้านี้ตัว control 1มันกลายเป็น analog delay แล้วก็เป็น level ด้วย effect level นะตัว manual 3ตัวนี้เราสามารถเปิดปิด delay ได้ด้วยนะเปิดปิด delay ไม่มี delay เห็นไหม ไม่มี delay เปิด delay จากนั้นก็ control ด้วยการเหยียบนะฮะ ดังขึ้น ไม่เหยียบ เบาเหยียบ ประมาณนี้เห็นไหมอันนี้ถ้าใช้โมเมนต์ก็จะเป็นประมาณนี้ ไม่เหยียบ เหยียบนะ นะฮะเสียงมีความแตกต่างกันชัดเจนถ้าใช้เป็นโมเมนต์ผมว่าก็น่าจะ โอเคกว่านะหรือเราจะทำเป็น toggle เปิดปิดก็ได้แล้วแต่นะฮะนี่ตามความต้องการ ในหน้า assign เหมือนเดิมนะฮะเห็นไหมถ้าเรา control มาแล้วอย่าลืม save แล้วกันเดี๋ยวมันไม่เข้า <laughs> โอเคคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนพี่น้องที่ใช้ Boss GX-100 ด้วยนะฮะว่าจริงมันก็จะสามารถปรับอะไรอิสระได้มากกว่านี้เยอะแยะนะฮะลองทำดูได้เลยนะมัน ง่ายมากนะฮะวิธีการก็ แทบจะมีทุกอย่างเลยหน้าอื่นๆก็ มีหมดนะฮะนี่ปรับไอ้พวกเวลานี้เราต้องไป set pedal มันแล้วแต่นะว่ามันเป็น pedal ตัวอื่นด้วยหรือเปล่ามี MIDI control อะไรโอ้เยอะแยะมากมายนะโอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับเพื่อนพี่น้องลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ